เสียงใครเสียงใคร เสียงใครเมื่อกี้บอกมา เสียงกาฟิลใช่ไหม
โอ้แข็งเลยดิ
ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับการเรียน นะครับอยู่ศูนย์ภูสิงห์ครับสุกร ของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ครับได้มีโอกาสมา เยี่ยมมายามอยู่นี่ครับก็จะมีเกษตรกรนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับมาเรียนนะครับ กับอาจารย์ทิพย์สุดานะครับแล้วก็
มื้อมื้อนี้มื้อนี้
คุณเมธวีจันทโสตนะครับนักวิชาการสัตวบาลที่อยู่ในภูสิงห์นะครับ
พ่อเซียนแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้เจ้าของเพิ่นเองเลย
เรื่องเกี่ยวกับการผลิตสุกรพันธุ์นะครับครบวงจรเลยครับผมมื้อนี้ครับก็เป็นภาคปฏิบัตินะครับในการรีดน้ำเชื้อการผสมเทียมนะครับการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์นะครับรวมทั้งในเรื่องของการ
แข็งวะ
ให้ยาแล้วก็การฉีดยาเบื้องต้นนะครับวันนี้ครับทุกคน
นั่นนั่นนั่นแม่นแล้วครับบัด
ที่มาร่วมกิจกรรมตัวนี้นะครับจะต้องเฮ็ดให้เป็นทุกคนนะครับ
ทั้ง ทั้งละทั้ง ทั้ง ทั้ง เออ ทั้งละทั้ง
ยังทางหลาทางเหรอ
เกือบเตียนพูดอ่ะ
อันนี้ต้องฝีมือดีนะครับถึงจะใช้บิ๊กเกอร์นี้ได้นะครับ สมัยผมเป็นนักศึกษาในบิ๊กเกอร์ในยูก็ได้เกินสองมือหรอกครับ เสียง <laughs> เรียบร้อย ลักษณะของ หมูพ่อพันธุ์เนาะเพิ่นเพิ่นย่อมแหละครับย่อมมือ นะครับแม่นว่าอาจารย์กล้วยย่อมไปเกือบรุดครับผมเนี่ยตรงปลายนิดนึงเห็นไหมครับผม
เริ่มแล้วครับ
แต่ตอนนี้เมื่อกี้คือน้ำล้างท่อมานะครับน้ำล้างท่อล้างความสกปรกต่างๆนะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็ซิมี น้ำน้ำเชื่อนะครับหรือว่าน้ำที่เป็น น้ำที่มีอสุจินะครับจะมีลักษณะขาวขุ่นเหมือนเนี่ยอาจารย์กล้วยครับโอ้คือเสียดายเนาะข้างๆไหม <laughs> ย่อยออกมาครับ นี่ครับขาวขาวขุ่นเลยครับผม ครับปกติก็สิใส่เวลาประมาณแต่ละโตก็ประมาณห้า ถึงสิบห้านาทีนะครับต่อโตนะครับแล้วแต่โตนะครับบางโตก็เจ็ดนาทีสิบนาที นะครับ
จะยังอยู่ฝึกตัวลาด แต่ตัวยังยากหน่อยค่อยหน่อย
อือหือ <laughs> เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ครับแป๊บ
ของหน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยน้องกินนี่
เส้นเจอไปแล้ววันนี้
อาจารย์กล้วยว่าให้ผมเซนเซอร์เลย <laughs> ลงคลิปถ้าประเมินโดยสายตานะครับโดยความที่เฮาอยู่กับมันดุๆเนาะ น้ำเชื่อของหมูตัวนี้ถือว่าดีมากครับเพราะว่า ขาวขุ่นเหมือนน้ำนมถ้าขาวขุ่นคือน้ำนมเนี่ยครับจังไดน้ำเชื่อตัวนี้นะครับหนึ่งซีซีเนี่ยนะ มันต้องมีอสุจิที่มีชีวิตมากกว่าสามร้อยล้านตัวครับ ซีซีหนึ่งนี่นะครับน้ำเชื้อเนี่ย หลายกว่าสามร้อยล้านครับ เนี่ย ฮะ
ไล่มันนั่นครับ
แม่นครับผม เดี๋ยวอาจารย์กล้วยมีกล้องจุลทรรศน์ให้คุณลุงซองบ่ให้พากันนับเบิ่งว่าสิฮอดล้านตัวบ่ครับ
มีครับมีครับ
มีครับมีถึงครับมั่นใจครับน่าจะเกินเลยนี่ นะขาวคุณ ปริมาณเฮียลงไปบักหลายเด้อาจารย์กล้วยตัวนี้เนาะ
ครับก็มีครับ
ก็เป็นอย่างเนาะ อันนี้เพิ่นใส่บีกเกอร์เพราะว่าอย่างครับหลังจากที่รีดแล้วเพิ่นสิหู้ปริมาณทันทีเลย เพราะว่ามันมีสเกลอยู่หันอยู่แล้วครับเนี่ยเป็นบีกเกอร์ ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่ามันเป็นแก้วบัดนี้ต้องสังเกตนะครับว่าพอพันธุ์จะเซ็ตแล้วไปนะครับเนี่ยขาสั้นแล้วกาฟิวเห็นบ่นะเห็นบ่มีแห้งได้น่ะนะ บัดนี้อยู่ในมืออาจารย์อยู่ในอุ้งมืออาจารย์กล้วยเห็นบ่คือหยังนะ คือหยังกาฟิวอยู่ในอุ้งมืออาจารย์กล้วยเห็นบ่นะ เป็นเม็ดเม็ดนะ
ชาโค
อ่าเพื่อเอ่ยว่าเม็ดสาคูนะครับเม็ดสาคูนี่เพิ่นสีฉีดตอนปลายของน้ำเชื้อสีลั่งหมดแล้วเพิ่นสิเอาไปอุดข้อมดลูก หรืออุดตรง cervix ของตัวเมียบ่ให้น้ำเชื้อมันไหลออกมา แต่จริงการผสมเทียมเฮาบ่เฮาบ่ต้องการเพราะว่าเม็ดสาคูตัวเนี้ย มันจะไปอุดอ่าอุปกรณ์ผสมเทียมเฮาได้ครับเพิ่นสิฮู้ว่าหมูพ่อพันธุ์ตัวนี้รีดอ่าน้ำเชื้อหมดแล้วนะครับเพิ่นก็ต้องถอยออกมา สังเกตได้อย่างไรอาจารย์กล้วย
ก็เอาไว้เพจสีเริ่มอ่อนลงครับ
โอ้ขอบคุณมากครับใส่คำวิชาการได้แล้ว <laughs> ผมก็รุ่นอยู่เอาไว้เพศสีอ่อนลงครับนะใกล้แล้วเป็นไงลูกสัมภาษณ์นะครับผมเอาฟังเสียงฟังฟังเสียงนะฟังเสียงเสียงไหมมาเร็ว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 
เอาพูดเลยก็ไป
เอาบอกเสียงนะคนนี้ที่ว่าเนี่ย
เจ็ดสิบ
อ๋อเสร็จสิ้นภารกิจเห็นไหมครับอ่าเอาแนนอ่านดูสิอ่านให้พี่ดูสิว่าได้ปริมาตรเท่าไหร่
ผมมีครับ
เท่าไหร่แนน
สองร้อย
สองร้อยเท่าไหร่
น่าจะสองร้อยเก้าสิบนะคะ
อ่ะ
อ่าใกล้เคียงเกือบเกือบสามร้อยครับเกือบสามร้อยกับกับที่มันหกไปตรงนี้นะครับก็ถือว่ามาตรฐานครับเพราะว่า
เกือบสามร้อย
น้ำเชื่อหมู การรีดแต่ละเทือนี่สิประมาณแปดสิบถึงสามร้อยซีซี นะครับ
ผู้เจ้าเฮ็ดสั่นแล้วไม่ดื้อ
ครับนี่ก็นักศึกษาครับน้องแน่นเนาะปีซีลูก
ต้องเฮ็ดมันได้
เติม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 
โอ้ใช้ได้แนนใช้ได้อ่า
อย่าควันมือเด้อ
อ่ามันจะปวดก็อดเอา ครับ อ่าปกติแล้วเนาะมือมือของเฮาเนี่ยครับ
เบิดมือวะ
มือมือของเฮานี่จะต้องบีบค่ายบีบค่ายใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูล็อก
บีบค่ายเบาๆแน่นดึงไปข้างในข้างนอกนิดนึงอ่านั่นแหละระวังตัว
ว่าเป็นห้อยจอยบ่ได้ว่ามันฮอดแล้ว
คล้ายๆกับว่ามือมือเฮาจำลองเป็นเหมือน cervix ไหมครับผมข้อมดลูกมันสิล็อกของมันเอง
นวดไว้
มันล็อกก็คือมันอยู่มันนิ่งครับเนี่ยคือพอพันธุ์เขาจะยืนนิ่งครับ
ตัวนี้หกร้อยอัพเด้อน้ำเชื่อนะ
โอ้โหเต็มเลยแล้วเนี่ย
ห่วยห่วย อะไรหาที่ดีเจ้าจังเด้อ
นี่ครับเนี่ยพุ่งแล้ว แต่จริงๆแล้ววิธีการจับวันนี้ก็อาจจะผิดวิธีหน่อยนึงแต่ว่ามันง่าย จับจับแบบจับแบบนี้จับมาสีบเมื่อยแบบอีกผมก็คือเขาจับจับแบบนี้เพื่อจะให้เหลือนิ้วโป้งไว้ครับนิ้วโป้งนี่เสียเอาไว้สำหรับกระตุ้นปลายเพนิสมัน นะครับเพราะว่าเป็นปุ่มกระสานของตัวผู้ครับตรงปลายนิ้วโป้งเขาสิสกิดขี้ให้น้ำเชื่อมันไหลได้หลายถึงเก่าคุณลุงหัวเราะคุณลุง <laughs> เอาเรื่องจริงนี่นี่ผม แนะนำประมาณนี้แหละครับ อายบออายบอซีนอนกับฟิวอายบอมาถ่ายรูปให้มูแน่นี่
มันมากินก็
ให้มูกินข้าวเที่ยงน้ำเด้อ โมเมนต์ว่าได้กินไหนบ่ให้มูอยู่น้ำเด้
หมูมาดึงมา
แนนแนนดูด้วยแนนดูมันกำลังจะขยับนะลูก
จะโยกกัน
โอ้โห เพนนิสยาวเกินหนึ่งฟุตครับ
ไม่ค่ะมันสิรุดมือด้วย
อ่าเหนื่อยยังไงก็ต้องอดทนลูกนั่นแหละเป็นแบบประมาณนี้แหละครับผม
โอ้เรามันตีก๊อก
หกร้อยอัพตัวนี้บอกไว้ก่อน
มันตีก๊อกเด้
ก็พี่ถ่ายรูปให้เพื่อนยัง
ถ่ายไว้ที่โทรศัพท์ถ่ายงามๆนั่น
ถ่ายไปมุมนะผมลบให้แล้วนะ อุ้ยบ่ชื่นชมมูเลยโพสในเฟซในนี่ครับบ้านเนี่ย
มาจะเบิ่งเนี่ย ถ่ายถ่ายถ่ายเนี่ยถ่ายถ่าย
สิรุดจังไดอยู่นี่
แย่มันรุดแย่
ไม่หลุดไม่หลุดแน่หนูหนูปวดแขนเฉยๆลูก มันไม่แล้วนะต้องต้องต่อนะลูก ถึงแม้ว่ามันหลุดแต่ก็ต้องรีดให้หมด นะครับเพราะว่าพอพันมันสีมันสีข้างค่ากับฟิว
มันจะค้างครับ
มันจะค้างใช่ไหมเป็น
มันจะหงุดหงิดครับบัดนี้
โอ้ มียังอีกมียังอีกมียังอีก
เอาเอาแค่นี้เลย
เอาเรื่องจริงหมดเลยครับเรื่องเรื่องเรื่องจริงหมดเลยเรื่องจริงหมดเลย
ว้าวไปที่นอนกระไดเนาะ อยู่ในศีลกินในท่านปะนี่
ที่ อยู่ในศีลกินในศีลว่าไหน
เอาละครับ
ได้ไหม
บ่ได้ละตื่นมือละ
เหมือนเหมือนพ่อพันธุ์เขาเหนื่อยใช่ไหม
อ่ะออกไปยังไงจะไปอยู่หมูละกัดเจ้าบ่ นี่อย่าล้มดีนะเดี๋ยวมัน
โอเคแนน เอามาเด้มาเป็นผลงานเจ้าของเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ
โอ้
ต่ำก็มาตรฐานตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็คือถ้าจริงๆแล้วมันมันยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมยังไม่เสร็จใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าจะไหนก็ เอาแน่นไปขอโทษอ้ายไปด้วยนี่ขอโทษน้องเพิ่น นะครับรีดบ่เหมือนครับปวดแขนก่อนไปไหนครับแขนสั่นบ่ ฮะเอาเล่าให้ฟังเป็นนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
วันนี้สิจำวิธีการไหนบ่ ไม่ครั้งต่อไปที่รีดก็จะมีโอกาสที่จะทำได้ใช่ไหมเพราะมันสิเป็นความคือแน่นสิไปบอกในกับฟิวในซีนอนกับบ่คือเจ้าของเฮ็ดเองดอก
นี่ไปหาข้าวอ่อนมาขูดใส่
นะครับอ่ะโอเคครับ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไปล้างมือไปล้างมือ
ปวดเลยไหม
เนี่ยดังไร
มู มูมูกับ มูกับเริ่มรังเกียจแล้วนะครับ <laughs> แน่นแน่น ถ้าเป็นผมนะผมสิอัดดังกับฟิวเลยมือน่ะ